ครใสสาวสาครผู้ใดสาวสาคร บ่มาดีอีแม่เฒ่านี่ซื้อว่าแม่หยังเนี่ย แม่ท่องสุขมีซื้อในนี่บ่มีดอกเนาะนางสาววาสนาเข็มพลโอ้ยอีหลาผู้จบผู้งามเรียนหนังสือบ่เนี่ย โอ้ยจบแล้วไปสอบเป็นครูไปอยู่โรงเรียนน้ำครูเด้อ ฮะ
โกยดิ
แม่สุขหานโกยนี่ที่แม่นี่โอ้ยมาผูกงามแต่ผมขาวจุนพลอ้าวนี่เดี๋ยวพนมมือเด้อใส่รูปอีพอโอ้นี่นี่รูปนี่ผู้เพิ่นอยู่อีแม่นี่เนาะอ้าวบาดนี้หมอลำวิทยาสิเอิญเอาดวงวิญญาณสักก่อนแต่หมอแค้นมันไปเป่ายังบ่ไก่แต่มันหมอแค้นแบบเนาะ โอ้ยละน้องน้อง โอ้ยแล้วเพิ่นว่าบุญเอ๋ยบุญปากเกียง แล้วเพิ่นว่าบุญเอ๋ยบุญปากเกีพลังไม่ได้สร้างก่อ แม่คำมุกโหมดนอกเอ๋ยในชีวิตเป็นคน เคยทำบุญนำแม่ เคยทำบุญนำพ่อ เอามาใส่ในขันนี่นะเด้อแม่เด้อผู้ใดสิกินจะท่านน้ำเจ้าภาพเด้อแม่เด้อเอามาใส่ขันนี่แหละเงินทุกบาททุกสตางค์ก็เป็นของหมอลำดอก เอาให้เจ้าภาพคือเก่า เคยทำบุญนำเมีย เคยทำบุญนำพ่อบุญหลายน้อได้ส่งโยมบุญหลายน้อได้ส่งโยมไอ้สู้ เกิน สู่สวรรค์ไอ้สู้เกินสู่สวรรค์หันไม้มา โอ้ยน้อโอ้ยน้อน้อละนา ละนา เอามื้อนี้พี่น้องบ้านของเฮามากินมาทานน้ำอีแม่คำหมกเด้อเงินทุกสบาททุกสตางค์นี่มื้ออื่นเช้าจะเลื่อนเด้อแม่เด้อเอาไปใส่ซองให้พระหรือว่าอีแม่สิไปซื้อของหวานของข้าวมาตะเวทอาหารให้บุญตาบาทขอบบุญขอบคุณพี่น้องบ้านของเฮาคือกันได้มาทำบุญซอยมื้อนี้เพิ่นจ้างหมอลำให้มาเบิ่งฟรีมื้อนี้เฮาก็มาทำบุญนำกันนะแม่เนาะมื้อนี้หมอลำพิทยาหอมหวนบ้านเกิดอยู่บ้านทุ่งแท่ตำบลเพ็กใหญ่อำเภอเมืองพ้นจังหวัดขอนแก่นมาซอยน้องซอยนุ่งมาซอยลูกศิษย์มื้อนี้สิมาเอิ้นเอาดวงวิญญาณไว้สาก่อน แล้วพระมาบัดนี้พระว่าคนตายนี่เขียนคอถูบาปยางดื้อดื้อจังว่าเตือนมือเศร้าหน้าจังว่ายัง เป็นว่าคนตายนี่เขียนคอถูบาปยางดอกเอ้ยเขีย อ่อนตอนตอนน้ำเจ้าอยู่บ่วาย แล้วเพิ่นว่าความตายนี่มันเป็นเพียถาวรพุทธันดรเฮาตัดกันสู่คนคือเอา บ่ตายหนุ่มก็ตายเฒ่าบ่ตายเหงาหู ก็ตายภาคจากกันไปคนละเส้นจากกันไปคนละเส้นแท้สิเวนก็บ่เห็นโลกไม่รู้ นี่นะน้องแม่น้องเพิ่นว่าความตายนี่คือกระกุมงูหัว มันบ่กลัวเก่งไผสิไล่น้ำตามจอแม่นสิไปเมืองยอเมืองเขียวเมียวมานความตายมันบ่ยานสินำบินบ่นางแม่นสิอยู่ฟากฟ้าไปดีอยู่แดนใดความตายมันสินำไปไหลเอาจนได้ตายแล้วไฟเผาทอนกองควันเกลือขี้ฝุ่นแม่ผมเอ๋ยนั่งฟังลำหมอลำพิทยาอยู่ก็ดีเด้อแม่ผมเอ๋ยบาปและบุญดอกเท่านั้นบาปและบุญดอกเท่านั้นสินำเจ้า บัญหาตายตายเนี่ยพัน โอ้ยน้องไอ้น้อง นาง อาบัดนี้งอเข้ามาในกองบุญอีแม่สะก่อนอีแม่คำบุกสะก่อนโหมดนอกสะก่อนเด้องอขึ้นมาเมื่อนี้จังว่าสาธุสาธุเทพเจ้าผู้ลือสาลือไก่เน่าสถานแดนใดขลวงมาตามเอิญผู้ข้าเชิญเอาเจ้าธรณีไตตัง แม่ น้ำแผ่นดินแผ่นหญ้าใส่เจ้าดวงมาเทพอยู่ใต้ดินล่าหรือสร้างฤทธิเดชจงมนุษย์มนาดิตจากก่อนน้ำขันเอิญนำเอาเสียงขันเอิญดวงวิญญาณไปบอกเอาแม่ขมุกหมดนอกเอิญ โอ้ยว่าพ่อเจ้าอยู่พี่ว่าลูกหลานเจ้าอยู่พี่ก็นิ่งโง่ดอกจองหา ตั้งจองหลางตั้งจองหน้าให้ปลดปล่อยดอกลอยมา เทวดาจงบันดลดอกข่าวสารไปถึงเจ้า เมื่อนี่เจ้าหาพาเข้ามากินเลี้ยงเหียไม่เด้อเรียกเอาดวงวิญญาณแม่ส่งไม่รับแรงของข้ารับแรงแม่คำเอ้ยหมุนออกเอ้ยเวียนยานเจ้าที่ไปเบิดแทน แลเหลือบ่อยู่ทางใด หรือตกในนรกกองละเวกี่อ่อนพิษขยาลูกขอวานลูกขอวายเอาบุญบุญไปกุ้งซอย แน่เด้อเวียนย่านเจ้าให้ได้กลับมาเฮือนของหมู่เฮาลันตอนตอนซอยละเบา เป็นผ้าป่าผ้าเข้าดอกเครื่องนุ่งของถือ เป็นแก้วแหวนเงินทอง สิ่งของที่ย่อมวลสิ่งบ่พอใจให้ผิดหัวไพ่โทษอย่าได้โกรธอีพ่อข่อยอย่าได้โทษอีแม่ข่อยขอเราสร้างแต่งบุญ บุญพ่อแม่นั่นเหลือมากขนานับ เปรียบเสมือนกองบุญในทวงทำเอาไว้ เป็นกรรมดีกรรมหายแล้ว แต่ลูกได้ให้พ่อลูกได้ให้แม่ กระแสจิตกระปางจะมาต้องวังเวงพญากรรมยาเวนจะเป็นบาปปาปัง แม่เขียนหยังแม่สั่งหยังโปรดเอาสีบาง ในมือนี้เพิ่นได้ทำบุญสร้าง ในมือนี้พ่อเจ้าภาพพ่อท้องก่อนหมดนอกแม่สุขอ่านโกย แม่บุญชูรัชปัตแม่สร้อยรัชปัตนางคำเบาหมดนอกนางสาวสาครหมดนอกนางสาวสมพรหมดนอกนางสาววาสนาเขียนพ้นเพิ่นได้ทำบุญสร้างกุศลบุญอันยิ่งใหญ่ วิญญาณแม่ขอบหูหมดออกเอ้ยที่มาซาหรือมาไว้ขอให้รับทราบบางกายผลสร้างแต่งทันพบมาโลกทุกด้านความคำสาธุยกเอาดวงวิญญาณสู่ถึงสวรรค์ฟ้า เป็นเทวาอยู่ถึงสันเป็นเทวาอยู่ถึงสันจ่าตูมทิพาเด้อแม่เด้อด้วยอำนาจเกียงกาสะเทียนมันแม่นหมื่นปี เด้อคนเอ้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยน้องโอ้ยน้องน้องโอ้ย นาน ยะถาวาริวหาปุราปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา ขอให้อีแม่ได้สิ่งสูงเสาๆได้แม่เด้อมื้ออื่นเสาร์อีแม่เจ้าภาพสร้างน้ำทำบุญตักบาตรแม่เนาะ สาธุเอาผู้ใดสิจะกินจากท่านนะอีแม่เด้อเงินทุกบาททุกสตางค์เอาอีลาบานบักลานับเบิ่งดูบาทนี่นับได้เท่าใดผู้ใดสิต่อยอดต่อบุญ ลองนับเบิ่งดูนับเบิ่งดูได้หลายปานใด มื้อนั้นมื้อวันที่22หมอลำวิทยาไปรับอยู่บ้านโคกใหญ่จังหวัดกาฬสินธุ์ได้610โอ้ยวันนี้สิได้ต่อเนาะสาธุเด้อโอ้อันนี้ให้ผมที่แม่จ๋าเอาไว้ใส่ถุงได้แม่เด้ออันผู้ใดสิกินยีท่านนะอีแม่ครับหมูก็เอาไว้ใส่ในขันอันผู้ใดอยากให้มารับเป็นญาติก็เอาไว้ในโถงนี่ก็แล้วกันเด้ออยากเป็นของขวัญของหยังก็แล้วแต่เอา